จังเลยจ้ะเซ็ก
เออ
ก็ก็เราจริงๆเขาให้เขาดูปลดกว่านี้แต่เราก็แอบติดแล้วนะ
อ่า
เราเราเรามีก่อนขึ้นแอบติดเม็ดนึงนะ
ค่าค่าตัวสูงตามเรทเซ็กซี่ด้วยไหมคะ
เออ
ก็ช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะ
เอ อจริงๆเป็นคนรักการเต้นไหมครับ on the floor ตลอดบ่อยๆไหม
จริงๆละครหนูทุกเรื่องหนูเจอเต้นตลอดนะเป็นจริงๆเป็นคนที่ไม่ถนัดเต้นสักเท่าไหร่นะแต่ก็เจอตลอดแต่โอเคเขาเออคนคนเห็นชอบเราเต้นอืม
แต่งาน งานนี้ค่อนข้างเซ็กซี่ค่าตัวพุ่งปี๊ดหรือเปล่า
โอ้ยเรื่อยๆพี่
เออแต่มากกว่าปกติไหมคะ
เรื่อยๆพี่พูดไม่ได้ว่ามากหรือน้อย
แล้วหวานใจหวานใจรู้ไหมคะว่าเซ็กซี่ขนาดนี้
ช่วงนี้ไม่ก็ไม่มีเวลาให้ใครหรอกค่ะก็อยู่คนเดียวทำงานอย่างเงี้ยมีเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกให้เออ
ก็เลยสามารถเซ็กซี่ได้เพราะแบบว่ามีใครว่า
โอ้ยเรา เราก็มีเราตัวคนเดียวช่วงนี้อากาศมันร้อนเราก็แบบเออนิดๆหน่อยๆ
ต้องขออนุญาตอะไรอย่างงี้ก่อนไหมคะ
อ๋อไม่แล้วค่ะไม่ไม่ค่ะขออนุญาตช่องดีกว่าเออ
เออ ปูครับเดี๋ยวเห็นปลายปีต้องเตรียมตัวไปรับปริญญาตอนไหนนะรับปริญญา
ถ้าเดือนธันวามันก็แบบว่าเลื่อนไปก่อนแต่ไม่รู้น่าจะเดือนธันวาเพราะว่าช่วงนี้งานเราเจอกันเกือบทุกวันเลยแล้วละครเขาเร่งด้วยอันนี้แบบปูก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะพี่ซีเขาบวชด้วยค่ะ
อ้าวตอนนี้เลื่อนแล้วเหรอครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็แบบเราเราก็ต้องยินดีให้พี่ซีให้เขาบวชก่อน
ครับ
ปูก็ หลังจากพี่ซีบวชช่องเขาขอคิวเต็มแล้วอาทิตย์ละเจ็ดวันเพื่อจะเร่งถ่ายเพราะตอนนี้ได้เพิ่งห้าตอนเราก็เกรงใจช่องเนาะคือทำให้ช่อง
อ๋อ จริงๆคือมันเลื่อนไปรับปริญญาได้ด้วยเหรอครับปูครับ
จริงๆมันจริงต้องรับเดือนหกนะคะตั้งแต่ที่ผ่านมา
อ๋อที่ผ่านมา
ปูเลื่อนแต่แล้วแต่ว่าเราลงทะเบียนรับตอนไหนเพราะณเวลานี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับ
ครับ
ค่ะ
งั้นจะเลื่อนไปถึงตอนไหนอะครับมีโครงการวางแผนไว้
จริงๆถามว่าหนูส่งใบปริญญาบัตรกลับมาหนูก็ยังได้เลยหนูก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้เป็นอะไรที่ มากไป
จริงๆไม่เสียดายเหรอเราอุตส่าห์ไปเรียนตั้งใจ
อ๋อมันคือถ้าในสายตาที่ปูคิด ถามว่าเสียดายไหมก็คงเสียดายแต่ว่า ก็ ทำไงได้พี่งานมันช่วงเก็บเงินของหนูอ่ะหนูพูดตรงๆเลยละกันหนูต้องทำงานเรียนเราเรียนจบมาแล้วเราทำให้พ่อแม่เราภูมิใจแล้วเราสอบเสร็จแล้วหมดห่วงแล้วก็ก็ดีแล้วค่ะ